คนเดียว ก็เปลี่ยนทุกอย่างไม่ได้ถูกไหมต่อให้มาจากญี่ปุ่นนะ
ออม ไม่
ไม่ได้
คงไม่มีทางเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็คือแทบจะเป็นปลายน้ำแล้วอะ
เออ
อ่า
เห็นไหม
ดังนั้นผมคิดว่าโค้ชญี่ปุ่นจะมากัน4 คน
<laughs> ใช่
ก็เปลี่ยนไม่ได้
ใช่
ไม่ได้ผมว่ามา10 คนก็เปลี่ยนไม่ได้
เออ
แต่ถ้านับดูเนี่ยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ยเรามีมาจนจะครบทุกสมัยแล้วอย่างนิชิโนะเนี่ยเป็นเคสที่ยิ่งแบบหนักที่อะไรป่ะไม่ได้
อ่า
ล่าสุดเลย
เกี่ยวกับฟอร์มอะไรเขานะ
เออ
ตอนนั้นฟุตบอลโลกจบล่าสุด
อืม
มาเลย
แล้วเขา
อ๋อ
มา
มาเลย
มาเลยเออ
เลยอ่ะ แล้วสุดท้ายเปลี่ยนไม่ได้เราก็ไปรอบ18ทีม2022ไม่ได้จะได้ไหมฉะนั้นอย่างของเนี่ยอิเคดะเนี่ยที่มาล่าสุดเนี่ย
ก็ยังเปลี่ยนไม่ได้เลยพี่ ใช่
อืม
อืม
ก็เพิ่งจะออกจากญี่ปุ่นชุดใหญ่ของผู้หญิงมาเนี่ย
ใช่ครับ
ก็เตือนได้เหมือนเดิมว่ามันไม่ใช่เพียงแค่คนเดียวจะเปลี่ยนทุกอย่างได้
อืม
อืม
จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้คนญี่ปุ่นมาเปลี่ยนจริงๆคนไทยนี่แหละเปลี่ยนได้ครับ
ใช่
อืม
อันนี้ผมยังยืนยันว่า ญี่ปุ่นเองโอเคช่วงแรกๆอาจจะไปเรียนรู้จากเยอรมัน
อืม
อาจจะไปเรียนรู้จากฮอลแลนด์
เห็นไหม เขามีต้นแบบ
อืม
ใช่ครับแต่ เขาเอามาปรับกับวัฒนธรรมแล้วก็เราใช้คำว่าคำนี้มันญี่ปุ่นใช้บ่อยมากบริบททางสังคม ก็คือ social context
อืม
อืม
เขาก็เอามาปรับเข้ากับสังคมเขาเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาทำอยู่ปัจจุบัน ก็ไม่มีชาติไหนบนโลกทำได้
อืม
อ่าใช่
มันเหมือนฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติมัธยมปลายครับคนดูในสนาม
7,000
เออ
58,347 คนนะ
เยอะกว่าพรีเมียร์ลีกนะ
คือ
บางคู่อ่ะ
ใช่
ถ้าเกิดมันทำได้ทั่วโลกจริงป่านนี้อเมริกาทำไปแล้ว
ใช่
อืม
ป่านนี้อังกฤษเยอรมันแต่ถามว่าเขาจะทำทำไมเมื่อเขาก็
มี
อังกฤษเยอรมันก็มี way ของเขาเหมือนกัน
เขามีสูตรของเขาใช่
เขาก็มี way ของเขาซึ่งผมก็มองว่าไทยเราก็มี
ถูกต้อง
way ของเราได้
ใช่
นะ
เราก็มี way ของเราได้
ผมว่าถ้าจะเอาปรับทั้งระบบนะสิ่งที่มันควรจะเป็นคือเราต้องมี head ที่ดีก่อนวางเป้าหมายเหมือนพีระมิด
อืมอืม
แบบปกติ ตอนเนี้ยเราพีระมิดคว่ำอยู่
เออ
คุณเข้าใจใช่ไหมปีละความว่าพีระมิดคว่ำก็คือแต่ละคนแม่งก็ต่างไปจัดเองทำเองทำนู่นทำ
ทำเองหมด
อืมอืมอืม
นี่มันไม่เป็นระบบเดียวกัน
อืม
อ่า
พอมันไม่เป็นระบบเดียวกันปั๊บ มันก็จะสเปะสปะแล้วคราวนี้
อ่า
ไปกันยากแล้ว มันก็ต้องกลับมามองกันใหม่ว่าเราต้องมีคนเฮดที่ดีคุมทุกอย่าง
อืม
อืม
กระจายงานเหมือนที่เมื่อกี้เรา
อืม
อืม
แต่มันก็อาจจะยากในอีก30ปีหรือ40ปีข้างหน้าก็ตอบไม่ได้
โอ้ต้องใช้เวลา
คือตอนนี้คือต้องพึ่งพาเนี่ยผู้ใหญ่ในวงการ
ผู้ใหญ่ใช่
อ่า
ว่าถ้าเกิดเห็นความสำคัญนะดูเทปนี้อยู่เนี่ยผมว่า
อืม
อ่ะใครที่มีความรู้เนี่ยอาจจะน้องโพน้องพีเนี่ย
นี่เอาพี่พีไป
เออ
เพราะพี่พีเขารู้ลึก
คือ
ไม่แต่ผมอะ
เอาไปเลย
คือผมอะมั่นใจมากว่าคนในที่ปัจจุบันทำงานอยู่ในสมาคมหรือคนที่เกี่ยวข้องกับกีฬาผมเชื่อว่าถ้า
อืม
JFA ผมคนอย่างผมที่สามารถเข้าไปอ่านได้มาเป็น10 ปีอะผมเชื่อว่าคนที่ทำงานในสมาคมก็สามารถเข้าไปอ่าน
ใช่
โอ้ยเขาก็
ได้
ถูกต้อง
ใช่
ถูกไหมครับ
อืม
คือตอนนี้มันอย่างเมื่อกี้ที่สั่งพูดประโยคนึงคือว่ามันอยู่ที่ หัวบนสุดนะ
หัว
ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่พี่
ใช่เพราะว่าทุกคนที่ศึกษาที่พีบอกเนี่ยเขาก็คงตามอ่านแต่เขาไม่ได้มีหน้าที่จะเปลี่ยนแปลงมันไงเหมือนที่เราเป็นสื่อมวลชนเราศึกษาเราอยากทำประเด็นนี้
ถูกต้อง อืม
อืม
ขึ้นมาแต่เราเป็นหน้าที่คือสะท้อนว่าเฮ้ยเรากระตุ้นว่ามันควรทำนะควรทำแต่เราทำไม่ได้ไง
ครับ
เออ
อันนั้นคือสิ่งที่ว่ามันต้องถึงเวลาที่ พรุ่งนี้แหละ
ใช่
เราจะต้องไปกระตุ้น
ต่อที่งาน